ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดูดวง Channel โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง สำหรับท่านใดที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงอวยชัยให้ท่านนั้น มีโชคลาภ มั่งคั่งร่ำรวย เป็นเศรษฐีกันทั่วหน้าเทิน โหนดวงรวยสี่ราศี ชะตาดี ชีวิตรุ่งเรืองไปด้วยเงินทอง จะถูกสลากหนัก จะเป็นท่านดวงดีที่เกิดราศีไหนบ้าง เชิญมารับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ อันดับหนึ่ง ชาวราศีเมษ การงานช่วงนี้ดวงดีขึ้นอย่างมาก เพราะมีดวงดาวแห่งความสำเร็จเข้ามา มีโอกาสจะได้เปลี่ยนแปลงโยกย้ายตามความตั้งใจ อีกทั้งงานด้านการเจรจาค่อนข้างที่จะโดดเด่น รวมถึงการนัดหมายต่างๆ การสอบสัมภาษณ์ หรือการบุกเบิก เริ่มต้นงานใหม่ๆ มีโอกาสได้คำตอบที่ดีกลับมา อุปสรรคปัญหาหมดสิ้น ส่วนด้านการเงินเป็นจังหวะดีที่จะมีรายได้ใหม่ๆเข้ามา ช่วงตุลานี้มีโอกาสที่จะมีรายได้พิเศษมากขึ้น เงินทองไหลมาเทมา แถมยังมีโชคลาภเข้ามาอีกด้วย เรียกว่าช่วงนี้เงินทองคึกคักเป็นพิเศษเลยทีเดียว ด้านความรักนั้น มีดวงผูกพันกับคนทำงาน อาจจะมีคนร่วมงานหรือเพื่อนร่วมงาน ซึ่งจะเป็นคู่รัก ซึ่งสามารถพัฒนาต่อเนื่องกันได้ดี สอง ราศีพฤษภ การงานของชาวราศีพฤษภ ดวงชะตาถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ราศีพฤษภมีเกณฑ์พบเจอกับการเปลี่ยนแปลง การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้รับผิดชอบงานใหม่ที่ดีกว่าเดิม ส่วนคนที่ทำธุรกิจจะเริ่มลืมตาอ้าปากได้ ธุรกิจดำเนินไปได้ความราบรื่น มีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น การเงินช่วงนี้ รวยอูฟู ชาวราศีพฤษภมีเกณฑ์มีรายได้จากทั้งทางตรงและทางอ้อม ด้านความรัก คนมีคู่ ความสัมพันธ์รักมั่นคงมาก หากคบกันมานาน จะมีข่าวดีเกิดขึ้นในไม่ช้า สาม ราศีกรกฎ ดวงการงานมีเกณฑ์ได้พบเจอกับความสำเร็จแบบเกินคาด แม้ว่าจะต้องเจองานหนักบ้าง หรือต้องแก้ไขปัญหาบ้างเล็กน้อย แต่สุดท้ายจะถึงฝั่งฝันที่คุณตั้งใจไว้อย่างแน่นอน ส่วนการเงินค่อนข้างดี ไม่มีปัญหาอะไรติดขัด แม้ว่าจะมีบ้าง แต่คุณก็จะมีไปด้วยความพัฒนาต่อเนื่อง หรือต่อยอดธุรกิจ ซึ่งจะได้รับผลตอบแทนกลับคืนมาที่คุ้มค่าอย่างแน่นอน เงินทองจะไหลมาเทมาไม่ขาดสาย ด้านความรัก คนมีคู่ จากที่เคยงอนหรือเหวี่ยงใส่กัน จะกลับมาดีกัน เข้าใจกันมากขึ้น อุปสรรคที่มีจะได้รับการคลี่คลาย สุดท้ายนี้ ราศีสิงห์ การงานถือว่าดวงส่งเสริมคนตกงาน ใครที่ว่างงานอยู่ คุณจะได้งานใหม่ ซึ่งมีโปรเจกต์ใหม่ๆ หรือได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ซึ่งดีกว่าเดิมแน่นอน การเงินมีเกณฑ์มีรายได้ ซึ่งจะมีเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ทั้งรายได้ประจำ รายได้พิเศษ มีเข้ามาอย่างคึกคัก แต่ถ้าในส่วนของโชคลาภลอย บอกเลยว่าโดดเด่นไม่แพ้ใคร จะมีโอกาสรับทรัพย์แบบจัดหนักจัดเต็ม ด้านความรักนั้น ชาวราศีนี้ จังหวะคนโสดจะมีโอกาสได้พบเจอคนใหม่ๆ ค่อยๆเลือก มิฉะนั้นอาจจะอกหักได้ คนมีคู่ มีดวงรักกันดี ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ